ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์กองไพ่วันนี้นะคะเป็นไพ่โดยแบบโดยรวมไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะถ้าใครจูนพลังงานติดก็ อาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้ค่ะหากคุณหลงเข้ามาดูในคลิปนี้อาจไม่ใช่เพราะความบังเอิญดวงจิตบางดวงที่เคยเกี่ยวข้องกับคุณในอดีตชาติอาจกำลังพยายามสื่อสารผ่านกองไพ่ตรงหน้าในชาติก่อนคุณอาจเคยลืมบางคนไว้ในความมืดและวันนี้เขาแค่อยากให้คุณมาฟังหลับตาตั้งจิตสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆแล้วเลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกว่าเขากำลังเรียกหาคุณเมื่อพร้อมแล้วเราจะไปฟังข้อความจากเจ้ากรรมนายเวรของคุณกันค่ะ แล้วพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ดีนะคะ แล้วเรามาเลือกกองไพ่กันนะคะ อันนี้คือกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ ตั้งจิตทำสมาธิให้นิ่ง แล้วค่อยๆ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ แล้วเลือกกองไพ่ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่ากองที่หนึ่ง เจ้ากรรมนายเวรของคุณน่ะ อยากบอกอะไร อยากสื่อสารอะไรกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กับกองที่หนึ่ง
ค่ะมาเริ่มกับกองที่หนึ่งกัน อ่ะสิบเหรียญขออนุญาตวางนะเมื่อกี้เพิ่งบูชา น้ำกับนม อ่า ใบที่สองนะคะ ห้าดาบ ใบที่สาม The Death เด็กเหรียญ แล้วก็ สี่ดาบนะคะ โอเค มิรินขอวางไว้แบบนี้นะเพราะว่าโต๊ะมันแคบอืมขยับแป๊บนึง โอเคลงไปนอนกองกัน <laughs> โอเคค่ะข้อความจากเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะหากคุณเลือกกองนี้กองที่หนึ่งนั่นไม่ใช่เพราะความบังเอิญแต่เป็นเพราะดวงจิตดวงหนึ่งกำลังพยายามสื่อสารกับคุณค่ะเขาเคยเป็นแค่คนใกล้ชิดคุณมาก แล้วก็จากในอดีตชาติอาจเป็นญาติพี่น้องคู่รักหรือคนในครอบครัวก็ได้ค่ะใครบางคนที่คุณไว้ใจหรือเขาไว้ใจคุณมากจนรู้สึกเหมือนกับว่าคุณคือทั้งโลกของเขาโลกทั้งใบของเขา แต่สัมผัสนั้นน่ะ จบลงอย่างเจ็บลึกเลยค่ะเขารู้สึกเหนื่อย เหมือนแบบ ถูกทิ้งอ่ะเออคุณคุณลืมเขาคุณทิ้งเขาอะไรประมาณเนี้ยถูกลบออกจากภาพรวมของความสุขของคุณแม้คุณอ่ะจะไม่ได้ตั้งใจแต่เขากลับเจ็บเจ็บจนพลังนั้นยังสะเทือนตามคุณมาถึงชาตินี้นะคะคุณอาจรู้สึกได้ว่า ชีวิตเนี้ย คุณพยายามทำอะไรก็แล้วแต่ ก็เหมือนยังมีอะไรบางอย่าง ขาดขาดเกินเกินอยู่เสมอนะความรักที่มาก็ไม่ได้เต็มเลยคือได้มาแบบ กระปิดกระปอย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เงินที่หามาก็ หมดไวได้มาก็หมดไวได้มาก็หมดไวความพยายาม กลับไม่ได้ส่งผลเท่าที่ควร คนบางคนน่ะเหมือนมองคุณด้วยความไม่เข้าใจ โดยไม่มีเหตุผล บางทีคุณบอกว่า เอ้ยทำไมเพื่อนคนนี้ไม่ชอบเราทำไมคนนั้นไม่ชอบเราทำไมคนนี้มองเราแบบอย่างนั้นอย่างนี้ คือ เหมือน แบบว่าเขาไม่เข้าใจตัวคุณน่ะ คุณพยายามตั้งคำถามนี้อยู่ นั่นน่ะ เพราะว่าดวงจิตคนนั้นน่ะ ดวงนั้นน่ะยังอยู่กับคุณ เขายังขัด เขายังขัดสนอยู่นะ มิลินบอกได้แค่เนี้ย อ่ะเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้มีไพ่เนี่ยบูรณะ อืม มีบูรณะ แล้วก็นี่ขัดสน เมื่อกี้มิลินเปิดไปละ เนี่ยขัดสน เมื่อกี้มิลินพูดไปนะ ว่ามีการขัดสนอยู่ เขายังขัดสนอยู่ในภพของภูมิของเขา เขายังรู้สึกว่า คุณน่ะมีครบ ในขณะที่เขามีเพียงแค่ดวงจิตของความรู้สึกดีๆ ที่เคยได้รับจากคุณ และนั่นคือเหตุผลที่เขายังไม่ไปไหน แต่เขาก็ไม่ได้มา ทำอะไรคุณนะ ไม่ได้มาลงโทษคุณหรือทำร้ายคุณนะ แต่สิ่งที่เขาอยากให้คุณน่ะเรียนรู้ในชาตินี้ภพนี้คือคำว่าบูรณภาพ ซึ่งคือใบนี้ คำว่าบูรณภาพในที่นี้หมายถึง เอ่อ การมีพร้อมภายนอก แต่ แต่คือการ เขาเรียกอะไร เขาอยากให้คุณน่ะ สมบูรณ์แบบในทางด้านจิตใจ ตื่นรู้ เออ เขาเรียกว่าตื่นรู้ ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ คุณต้องรวบรวมสมาธิสติ เอ่อ ให้เป็นหนึ่งเดียวให้มีจิตที่แบบแน่นน่ะ ส่วนที่ รู้สึกผิด ส่วนที่ไม่อยากนึกถึงอ่ะ พยายามวิ่งหนีจากจากอดีตไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อคุณยอมรับทั้งหมดของตัวเองแล้วอ่ะ เจ้ากรรมนายเวรจะค่อยๆปล่อยมือคุณ เพราะเขาอ่ะไม่ต้องการให้คุณเจ็บ เขาแค่อยากให้คุณเห็น นะคะว่า สิ่งที่คุณอ่ะพยายามวิ่งหนีหรือพยายามหลบเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ย คุณยอมรับมัน ยอมรับความเป็นจริง เออเขาต้องใช้คำนี้ว่ายอมรับความเป็นจริง ให้ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อบทสรุปของกองนี้ ไพ่ของคุณบอกเล่าเรื่องของ กรรมที่เกิดจาก การลืมใครบางคน ไม่ใช่ลืมด้วยใจร้ายนะ แต่ลืมด้วยความไม่รู้ เขาอยากให้คุณน่ะสำสำนึก เขาอยากให้รู้ว่าเขายังอยู่ และอยากให้คุณ ให้อภัยตัวเอง ไม่ใช่โทษแต่ตัวเอง เพราะกองนี้เป็นคนที่ชอบโทษตัวเอง เออ โทษแต่ตัวเอง ฉันไม่ดี ฉันนู่นนี่นั่น ให้อภัยตัวเองให้เป็นนะคะ แล้วก็ มี มิลินมีเคล็ดลับในการขอขมากรรมเขานะคะ เอาเลข จุดธูปห้าดอกเก้าดอกสิบดอก ขอขมาหรืออุทิศบินเออขออภัยว่าลิ้นพันกันขออุทิศบุญทำบุญอุทิศวันที่ที่มีเลขสี่เลขห้าหรือเลขสิบสามนะคะ ทำบุญให้เขาอุทิศผลบุญให้เขาแล้วก็อภัยให้กับตัวเอง ถ้ามีเวลาก็ทำสมาธิสักสิบสามนาทีเพื่อแปลพลังความเจ็บปวดให้จบแบบสงบเลยนะคะแล้วเขาอะจะปล่อยมือคุณแล้ว เอ่อเลขเด่นเลยนะคะนำโชคของกองนี้ อืมบอกนะ เจ็ดสามห้า เจ็ดเก้าสาม ห้าเก้าสาม สามห้า สามเก้าค่ะแล้วก็ เลขนำโชคนะมิลินบอกแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันกับกองที่สองกันค่ะ ถึงกองที่สองกันนะคะ อืมลูกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมิลินต้องขออนุญาตเอาอะไรปิดนิดนึง เออ เนาะกองที่สองนะคะคือ สามถ้วย ขอปิดนิดนึง ออกสื่อไม่ได้ <laughs> The Death อืม หกถ้วย นี่นะคะหกถ้วย แล้วก็ The World ใบสุดท้าย คือสี่ถ้วย นะเออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมิลินเอาไอ้นี่ปึ๊บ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 ขอบัง The World ไว้ก่อน เอ้ยไม่ใช่ห้าถ้วยแล้วไพ่แนะนำนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าไพ่แนะนำคืออะไร กองที่สองนะคะข้อความจากเจ้ากรรมนายเวรของคุณ เขาไม่ได้มาในร่างของศัตรูเขามาในรูปแบบ ของคนที่คุณรักที่สุดในอดีตคนที่คุณเคยหัวเราะเคยร่วมฝันเคยอยู่เคียงข้างกันเสมอไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนสนิทพี่น้อง <coughs> ขออภัยค่ะคนรักหรือครอบครัวเขาไม่ได้ ทำร้ายคุณแต่เขาถูกทิ้งไว้ข้างหลังในอดีตชาติหนึ่งคุณทั้งสองอ่ะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่สวยงามหัวใจของเขาอ่ะ เคยผูกไว้กับคุณ ด้วยใจบริสุทธิ์เลยและเขาเคยเชื่อว่า เราจะไปถึงจุดหมายเดียวกันแต่แล้ววันหนึ่งอ่ะคุณกลับเลือกเส้นทางที่ต้องออกไปจากชีวิตของเขาไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่รักแต่เพราะคุณต้องเติบโตต้องเดินต่อไป ต้องพุ่งทะยานไปสู่เส้นทางของตัวเองนะคะและนั่นคือจุดที่ เขาหยุดแต่คุณไปต่อในความทรงจำที่ยังอบอุ่นแต่เขาอ่ะค้างคาอยู่ในความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ตัวเลือกของคุณเนาะ คือจะบอกว่าเขาเจ็บนะ เขาเจ็บไม่ใช่เพราะว่าเขาเกลียดคุณนะ เขารู้ว่าคุณน่ะรักเขาแต่ ยังไม่ได้ไปไหนโดย เพราะว่าคุณน่ะไม่เคยหันกลับไปดูเขาเลยไม่ได้หันกลับไปอะไรกับเขาเลยเนาะสนใจเขาเลยเดี๋ยวพี่มีไพ่แนะนำนะพี่มิลินมีไพ่แนะนำ อ่ะส่งพลัง พุ่งทะยาน ความหมายของไพ่นะคะ คือ เขาไม่ได้ตอบ เออเขาไม่ได้อยากฉุดรั้ง เขาไม่อยากให้คุณปล่อยเขา ไปอย่างสง่างามนะ ด้วยพลังแห่งความรักเนี่ย เขาไม่อยากปล่อยคุณเลย ที่สมบูรณ์ที่สุดไม่ค้างคา หรือเมื่อคุณน่ะ รวมจิตของคุณน่ะ กับจิตของเขา ด้วยการให้อภัยทั้งสองฝ่าย คุณจะกลายเป็นคนใหม่ ที่ทรงพลัง เพราะว่า เขาไม่ได้ไปไกล คุณก็ไม่ได้ไปไกลจากเขา แต่คุณน่ะไปถึงจุดหมาย โดยไม่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เขาอยากให้คุณน่ะ อย่าลืมเขาแค่นั้นเอง เขาอยากอยากจะไปพร้อมกับคุณอยู่ บทสรุปของกองนี้เจ้ากรรมนายเวรของคุณคือคนรักเก่าในอดีตชาติที่ยังฝังใจในช่วงเวลาดีๆ ที่เขารู้สึกดีกับคุณ ที่คุณทิ้งเขาไว้ข้างหลัง แล้วเขาอ่ะไม่ต้องการ คำขอโทษ เขาต้องการแค่ปิดฉากนั้นลง ปิดฉากอดีตเก่าๆลง ไม่ว่าจะเป็นความรักของครอบครัวที่คุณสนิทหรืออะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้โดยรวมนะ ความรู้สึกนี้ เขาอยากปิดฉากแบบสวยงามค่ะ วิธีที่คุณจะปลดกรรมนี้ได้ก็คือภาวนาให้เขา โดยใช้คำว่าขอให้เธอมีความสุข แม้เราจะไม่ได้เดินทางด้วยกัน อุทิศผลบุญในวันที่มีเลขสามเลขสี่หรือเลขหกนะคะ เขียนจดหมายลาแล้วก็ขอบคุณเขาด้วย แล้วเผาหรือปล่อยไปในน้ำก็ได้ เมื่อคุณปล่อยพลังงานเนี้ยอย่างอ่อนโยนสิ่งที่ติดขัดในชีวิตของคุณน่ะจะคลี่คลายอย่างนุ่มนวลค่ะ และคุณน่ะจะกลายเป็นคนที่มีพลังโดยไม่ต้องปกป้องตัวเองด้วย เนาะ เพราะว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นน่ะ คนกองนี้ลองทำดูนะ เพราะพี่เห็นแบบนั้นก็พูดตามนั้นเนาะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะกองนี้เป็นคนที่เย็นชา แล้วคุณจะไม่เย็นชาอีกต่อไป แล้ว เลขโชคชุดกองนี้นะคะ ก็คือ นำโชคนะ กองนี้นะเจ็ดเอ่อหนึ่งหกแปดยี่สิบเอ็ดหกสิบหกหกแปดเก้าแปดสองหนึ่งเก้าหกหก ก็ ยังไงก็เอาลองไปทำดูสำหรับกองนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับกองที่สามกันต่อเลยค่ะ ต่อกับใบเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาไปโอ้ยวันนี้ไม่เล่นเปิดไพ่ทีไรนะรับพลังงานอย่างนี้เป็นทุกทีเลยลิ้นพันกัน เออ มาถึงไพ่กองที่สามกันนะคะ เราได้นี่ เปิดไม่ได้ เออ ขออภัยที เปิดไม่ได้ The Sun ขึ้นต้นมาก็ดีเลย อืม ขึ้นต้นมาดีเลยนะ เออ สี่เหรียญ Hangman Magician สุดท้ายก็ King King ไม้เท้านะคะ เออ โอ้ยแต่ละแต่ละมือแต่ละ day อะขออนุญาตปิดไว้ เพราะว่ามันดูไม่ได้จริงๆ ออกสื่อไม่ได้มัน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 เกิน มันเกินไปนิดนึง อืม ไม่เกินเนี่ยเยอะเลยอะปิดทับไปเลยนะ ขออนุญาตปิดทับเลย โอ้วุ่นวายกับไพ่เนี่ย <laughs> มาถึงกองที่สามกัน อืม กองนี้เจ้ากรรมนายเวรอยากบอกอะไรกับคุณ แล้วเจ้านายเจ้ากรรมนายเวรคุณน่ะ กำลังส่งสัญญาณบอกว่า ตอนนี้ช่วงนี้เวลาสำคัญของชีวิตที่ต้องกลัว ให้ลงมือทำ และกล้าลงทุน กับอดีตเอ่อกับอนาอนาคตตัวเองกล้าลงทุนกับอนาคตตัวเองไพ่บอกว่าคุณมีพลังและศักยภาพเต็มเปี่ยมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะย้ำเตือนว่าถ้าคุณพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและมีเครื่องมือทุกอย่างในมือที่จะพลิกชะตาชีวิตได้อะถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนมุมมองหรือปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่จะยึดติด สะท้อนถึงความระวังหรือความกลัวการลงทุน ทั้งในเรื่องการเงินเวลาหรือความรู้สึก เพราะว่าวันนี้คุณได้ไพ่เดอะซันคือแสงสว่างความสำเร็จและความสุขที่เกิดขึ้น หากคุณกลับมาเดินหน้านะพลังความเป็นผู้นำความมั่นใจและความกล้าที่จะบุกเบิกเส้นทางใหม่อ่ะเจ้ากรรมนายเวรน่ะอยากจะบอกว่า อย่ากลัวที่จะลงทุน ทั้งแรงกายและแรงใจเพราะนี่คือกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณอ่ะไปสู่ความสำเร็จรุ่งโรจน์ นะคะและบางครั้งอ่ะ เออเขาเรียกอะไร บางครั้งต้องกลัวที่จะอย่ากลัวที่จะต้องปล่อยวางสิ่งเก่าๆเนาะเพราะทางมันเปิดแล้วอ่ะกองเนี้ยสำหรับให้กองเนี้ยชุดเนี้ย ทางทางเส้นทางดีๆกำลังจะเปิดหรือเปิดแล้วก็ได้บางคน เอ่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาหากมีพลังงานใจแล้วก็มีจิตที่ที่ดีอยู่แล้วอะทำสมาธิเพื่อเปลี่ยนแปลงสมาธิชะตาชีวิตของตัวเองนะคะกองเนี้ยถือว่าเป็นกองที่ดีเลยแหละเนาะไปฝึกสมาธิค่ะทำสมาธิไม่ต้องทำอะไรมากมายหรอกนั่งแบบสงบจิตสงบใจสักห้านาทีอ่ะถอนหายใจเข้าไปลึกเนาะ ไพ่แนะนำเมื่อกี้เมื่อกี้พี่บอกว่าลงทุนลงแรงเนี่ยอืม เนี่ย เอาอยู่อยู่ละเพราะฉะนั้นน่ะคุณน่ะ ต้องไปทำนะคะ กล้าลงทุนค่ะเพราะว่าชีวเออ เขาเรียกอะไร ลงทุนกับชีวิตด้วยตัวเองจงเชื่อมั่นและเดินหน้าด้วยหัวใจที่กล้าเลยค่ะเพราะคำแนะนำการปล่อยกรรมนะคะของของของกองเนี้ย เอ่อภาวนาให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณ เนาะในบทเรียนและขอให้เขาได้พักผ่อนอย่างสงบทำบุญอุทิศให้ในวันที่มีเลขสามสี่หรือหก เขียนจดหมายเลยค่ะเขียนถึงขอบคุณเขาค่ะแล้วปล่อยไปด้วยน้ำหรือไฟเออปล่อยลงน้ำก็ได้หรือเผาไฟก็ได้แล้วก็ อุทิศบุญให้เขาเพื่อสัญญาเอ่อเพื่อเป็นสัญลักษณ์ แห่งการปลดปล่อยและเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณ คุณกำลังโชคคุณกำลังจะเปิดนะ ดวงกำลังคุณคุณกำลังจะเปิดนะไพ่กองนี้พี่แนะนำว่าควรทำแล้วก็พี่มีเลขนำโชคนะคะ ให้กับคุณกองนี้เลขหนึ่งสามสาม สี่หกสาม สามสามห้า เจ็ดสี่หก หกสาม แล้วก็สี่หกนะคะ ก็จบแล้วนะคะกับเอ่อ เจ้ากรรมนายเวรอยากบอกอะไร แล้ววันนี้ก็เปิดเป็น แรนดอม คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ก็มิลินก็ขอ บุญบารมี ทั้งสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ รวมถึงจักรวาล จงส่งนำพาให้พวกคุณพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ใครที่รอเงินอยู่ก็ขอให้ได้เงิน ใครที่รอการงานก็ขอให้ได้การงานประสบความสำเร็จทั่วๆหน้ากันไปนะคะ สิ่งที่สำคัญที่มิลินอยากจะบอกทำดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นค่าครูให้กับมิลินด้วย กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการแจ้งเตือนกับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์แล้วพบกันคลิปหน้านะคะอ๋ออย่าลืมนะคะ ขอฝากไว้นิดนึง วันอาทิตย์เจอกับไลฟ์สดของมิลิน เวลา สิบแปดนาฬิกาตามที่ลงคลิปตัวเต็มนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย